นี่ครับวันนี้ลูกค้ามาซื้อของครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
You should better wait here. I'll be back in 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from.
นี่ครับ มาจากไหนครับเนี่ย โอ้
รถซิ่งมาเลยนะ
นี่ครับตัดให้เลย
กว่าจะตัดได้ดูดิตัว
ถ้าส่งต้องเปิดบิลช่างก่อนครับ
ค่ะเป็นช่าง
เปิดบิลช่าง5,000 บาท
ใช่ก็จะมีใบราคาช่างให้ค่ะมีกล้องยางในแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องค่าเบรกค่าทุกสิ่งอย่าง มี
จะมีดีโอครับ มีดีโอกับ SR
ลีโอลังละ1,950 10 ลูก195
นี่ครับวันนี้
อันนี้เป็นลายดี
ดีม ได้ดีมครับ อ่ะ
You should better
ลอตเตอรี่หนึ่งลัง
10 minutes is a long time to be away from.
คลิกตัด2.5ได้ครับ ลองเลือกดู ก็มีปตทตอนนี้เป็นลัง20 ขวด1,370ใช่ครับ <laughs> ใช้อะไรบ้างครับส่วนมากใช้อะไรบ้างครับ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับอย่างละ5 เซนนะครับ